ค่ะ ดีมาก เจ้าชื่ออะไร
หัวเราะอร่อยเนาะ
ก็ชื่อผงนามสกุลลอยแผลพะยะค่ะ อ๋อเจ้าผงลอยแผล ระหว่างเกิดเหตุเป็นวันอะไร
เดี๋ยวมึงเจอกู
เป็นวันลอยกระทงพะยะค่ะไปกับเพื่อน3 คนพะยะค่ะ
ไอ้บัส มึงทำหัวหน้าสับกูปะโถ
มึงจะ โอ้มึงมาเสริมจมูกร้านไหนวะ
จมูกเขาอยู่นี่
โอ้ย โอ้ย กูมึงซักกางเกงในมึงดู แม่สงสัยมึงเป็นวัดไว้ฮา
ทำไมอ่ะ
ฉีดมุกย่อยใส่จมูกกูเลย
เพิ่งไปเยี่ยวมา
โอ้ย
นั่งมา
ไอ้สันดานเลยแล้วโอ้โห
พวกชอบกับสัตว์ มึงเห็นสารเป็นหัวหน้าซ่องไง
โอ้ยโฟ
มันช่างเป็นการนั่งที่หน้าเกมขามมาก
เนี่ย
ถามจริงๆไม่อยู่ไหน
นี่ไม่อยู่นี่
โอ้มองสับสน
โอ้ยนั่งดีๆเถอะ
โอ้สาธุใครทำยังไงขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ
สาธุใครว่าฉันยังไงขอให้ฉันเป็นอย่างนั้นเถอะวะ ไม่ใช่พ่อมึงไงหาเดินยังไง
อุ้ยพ่อมึงขาเป๋เหรอ
เออตะเพชรขาเป๋
อะไรที่แม่เดินเอวแหละแม่เดินเนี่ย
เดี๋ยว อย่าล้อเล่นพ่อแม่กัน และแล้วพวกเราก็ล้อพ่อแม่กันเล่นอย่างมีความสุข ไอ้ผม วันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทงไปกี่คน3 คนใช่ไหม
มึงยังจะลงอีก
ใช่ไหม ไปพูดไป ผมเห็นผู้หญิงถูกแทงเราแทงอยู่เพื่อนผมเอา มีคนเอาผมไม่ติดเพื่อนค่ะ พี่แก
เก่งว่าผมกลัวพระเจ้าผมจะเป็นอัมพาต
เออไม่ต้องดอกไม่ ต้องหวังดี ก็ชีวิตพี่หรอก มาเอาโต๊ะมา
โยมกันไปได้ เอ้ยเล่นลิเกคืนเดียวกูเสียตัวแล้ว
สารกินของมึงเมาหรือเปล่า
กูว่าจะแปรงฟันกูไม่ได้แปรง ยาสีฟันกูหายจากลูกขี่คอกไหนยาสีฟัน
ใครตกลงใครรักเจอยังไง
เจอแล้ว
ใครครับ
สบู่รัก
โอ้ยอย่าไปวางรวมกันเห็นไหมล่ะเสียท่ามันเลย
ฟัง ในฐานะที่เราเป็นตุลาการตัดสินคดีเจ้าแผนตอนนี้เราจะอ่านสำนวนคดี ของโจทก์ให้การเอาไว้ว่า ในระหว่างที่เกิดเหตุ โจทก์ให้การว่าเป็นวันลอยพักโป่ง
วันลอยผักโป่งของแก
ก็เอาพักโป่งบ้านพ่อมึงเนี่ยมาลอย
เอาน้ำมันท่วมมันก็เลยไหลมารวมกัน
โจทก์บอกว่าห่างจากที่เกิดเหตุ10 กิโล มีกอไผ่10 กอ ขวางหน้าเอาไว้ โอ้ลูกสายตายาว โจทก์เห็นจำเลยใช้มีดอิโต้แทง1 ที 10 แผล โคตรแม่งใครเคยเอาแทงได้ <laughs> 1 ทีต้อง10 แผล
ก็บอกไปแหลมไง
โอ้ยเขียนไปแล้ว ฟังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าก็จะขอตัดสิน ในฐานะที่ว่าข้าพเจ้าเป็นตุลาการ ข้าพเจ้าอ่านสำนวนดูแล้วคิดว่า สำนวน มันไม่มีน้ำหนัก โจทก์ปรับปรำจำเลยมากเกินไป เพราะฉะนั้น เราขอตัดสินยกฟ้องเจ้าแผน และให้เจ้าแผนพ้นผิดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พ้นผิดแล้ว สั่งเสร็จ พระเสด็จไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
ฮะ
จะรีบไปไหนแล้ว
โอ้ยร้อนอยากอาบน้ำ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ไม่ลืมมั้ง ไม่ลืมแป๊ะ
นึกดูดี
บอกว่าไม่ลืมนะ
ๆยังอีก
จริงๆไม่
พระแสงก็ทำไมไม่คืนซะก่อน
โอ้
ยืมที่จักแป๊บได้ไหม
ทำไม
จะไปขู่ก็คนดูสักหน่อยเอารางวัลตั้ง20
พวกท่านในที่นี้
ไปยัง
คำตัดสินของตุลาการลดการประหารชีวิตของไอ้แผน ก็ขอให้เป็นไปดังนั้น
รับเป็นกระดาษพระเจ้าค่ะ
แต่ถึงอย่างไรเสียไอ้แผนจะเป็นนักโทษอยู่ดีเพราะฉะนั้นกูจะขอภาคทันมึงเอาไว้ก่อนนับจากวันนี้ อีก10 วันข้างหน้า มึงต้องไปตามหาคนร้ายกลับมาให้กู แต่ถ้ามึงตามคนร้ายไม่พบมึงอย่าลืมว่ามึงยังเป็นคนร้ายยังเป็นนักโทษอยู่ พลุกเอง
พระเจ้าค่ะ
ท่านไปกับมันด้วย
พระเจ้า
ติดตามมันให้ข้าเสียตาและจำมันเลยว่าหากแม้ได้รับโทษจากการเมืองคนนี้มันหลบหนีไปได้กูจะตัดหัวมึงอีกคนหนึ่งจำไว้
รับเป็นกระดาษพระเจ้าค่ะยืมดุ้งมาแหละ
เฮ้ย
ไปขู่คนกับบ้านมันด่า